อันนี้คือที่ตัวโตๆเมื่อกี้ครับต้องเข้ามาอ่านป้ายใกล้ๆก็เลยอันนี้ก็คือ ภูเวียงโกซอรัสนะครับสิรินธร สิรินธรโนนะครับเปิดป้ายนี้มัน อ่านลำบากนิดนึงฮะ ก็อยู่ในยุค130ล้านปีนะครับ ก็อยู่แถวเดินเล่นแถวขอนแก่นกาฬสินธุ์สกลนครแล้วก็หนองบัวลำพู อันนี้ขอเรียกย่อๆว่าภูเวียงโซลัสแล้วกันครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ลานข้างหน้าพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาครับ อันนี้อะไรหนังย่นๆช้างเปล่า ไม่ใช่ นี่ไดโนเสาร์กินพืชระยะไกลครับ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่ง ถ้าเข้าไปใกล้ๆมันก็จะไม่เห็นเต็มตัวต้อง ก็ สวยงามครับอันนี้เฉพาะแค่ลานด้านหน้านะครับ ข้างในก็ไว้วันหลังจะ แวะเข้าไปดูอีกทีนะฮะ เสือเขี้ยวดาบนะครับ